ค่ะ ผักเสี้ยนป่าขึ้นแล้วค่ะนี่ โอ้โห มีแต่งามๆ นี่ โอ้ย ยายอิ้ดดีใจตื่นเต้นนี่ ดูค่ะเพื่อนๆ จ๋า นี่ ผักเสี้ยนป่านี่ นี่ค่ะ โอ้โห ขึ้นเยอะมากเลย งามๆ นี่ นี่ค่ะ นี่ ดูค่ะเพื่อนๆ จ๋า นี่ โอ้โห ดูค่ะ ดูค่ะ นี่ โอ้โห ขึ้นเยอะมากเลย นี่ค่ะ โอ้โห เก็บไงนี่ ขึ้นเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ จ๋านี่ เอาไปดองอร่อยมากเลย นี่ ดูค่ะนี่ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ โอ้ย ยายอิ้ดตื่นเต้นนี่ นี่ นี่ค่ะ มีแต่กอใหญ่ๆ งามๆ นี่ ดูค่ะเพื่อนๆ จ๋านี่ ไปดูข้างในนี่ โอ้โห ดูสิคะ กอใหญ่มากเลยนี่ มีแต่กอใหญ่ๆ นี่ ดูค่ะเพื่อนๆ นี่ ดูสิ มีแต่อ่อนๆ งามๆ นี่ โอ้โห ขึ้นเต็มเลยค่ะ ขึ้นเต็มเลย ดูค่ะเพื่อนๆ จ๋า โอ้ย ผักของอร่อย นี่ค่ะ ผักเสี้ยนป่า ของอร่อยค่ะ ขึ้นเต็มเลย ดูสิคะเพื่อนๆ นี่ โอ้โห ดู ดู นี่ ขึ้นเต็มเลยค่ะนี่ ดูค่ะเพื่อนๆ นี่ ป๊าดตา ดูค่ะ นี่ ผักเสี้ยนป่า นี่ ขึ้นเต็มเลยเด้อ ดู โอ้โห ขึ้นเต็มเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ วันนี้มาเก็บผักเสี้ยนป่าค่ะ นี่ อ่อนๆ นะคะ อวบๆ อ่อนๆ เลยนี่ นี่ ดูค่ะเพื่อนๆ นี่ นี่ค่ะ นี่ อุ้ย เปาะเปาะเปาะเลยเนาะ เนี่ย นี่ ดูค่ะ อ่อนมาก ทั้งอ่อนทั้งอวบเลยนี่ นี่ค่ะ นี่ กองามๆ ทั้งนั้นเลยนี่ นี่ดูต้นเขาอวบๆ เลยนี่ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ นี่ค่ะ นี่
Hello.
นี่ ใช่ <laughs> มาเก็บผักเสี้ยนกันค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อ่อนๆ งามๆ เลยนี่ เนี่ย นี่ค่ะ โอ้ย อ่อน นี่ กำลังกินเลยค่ะเพื่อนๆ จ๋า นี่ อ่อนๆ เนี่ย เอาไปดองนะ อื้อหือ แซ่บอีหลีเลย นี่ ไม่รู้ว่ายายอีทเห็นมีคนเขาเอาลงอยู่ ไม่รู้เขาเก็บที่อังกฤษหรือที่ไหนนะคะ เห็นเขาเอาลงอยู่ค่ะ ยายอีทจำไม่ได้ แต่ Danmark นี่ก็ยังไม่ขึ้นหรอกนะ ยายอีทโชคดีนะ มาวันนี้ มาเจอค่ะ ขับรถผ่านมาค่ะ มาเจอ นี่ค่ะเพื่อนๆ กอใหญ่มากเลยค่ะนี่ ดูค่ะ งามมากเลย นี่ นี่ค่ะ อยู่ติดกับถนนเสียงดังหน่อยนะคะ รถวิ่งไปวิ่งมาค่ะ นี่ นี่ค่ะ โอ้ย มีแต่งามๆ เพื่อนๆ จ๋า นี่ ทั้งอวบทั้งงามเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ ผักฟรีค่ะ อร่อยด้วย ใช่ไหมเพื่อน ว่าผักฟรีอร่อยด้วย ของฟรีอร่อย <laughs> จ้า ผักธรรมชาติ อร่อยมาก ใช่ นี่ค่ะ กอใหญ่มากเลยนี่ ยิ่งเก็บก็ยิ่งเพลินค่ะ นี่ มาแวะดูค่ะ เพราะว่าเคยมาเก็บครั้งหนึ่งหลายปีแล้วค่ะ แต่นี้ขับรถผ่านมาวันนี้ก็เลยมาเจอค่ะ นี่ ดูค่ะ โอ้ย อ่อนมาก นี่ นี่ค่ะ บางคนเขาก็ขุดเอาไปปลูกที่บ้านนะคะ เพื่อนๆ ในสวนเขานะคะ เขาก็ขึ้นให้นะคะ เขาก็จะแตกออกขึ้น เห็นเพื่อนก็เขาปลูกอยู่อีกเมืองหนึ่ง ไปหาเขา เขาบอกว่า เก็บผักเสี้ยนมาดอง <laughs> ดูค่ะ อุ้ย งาม เขากำลังแตกค่ะ นี่ แตกอ่อนๆ นี่ค่ะ นี่ เดี๋ยววันหลังค่อยมาเก็บใหม่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ ให้เขาขึ้นแตกขึ้นเยอะกว่านี้ก่อนค่ะ พี่น้องจ๋า อันนี้ต้นตำแยค่ะ อันนี้ไปโดนแล้วคันน่าดูเลยค่ะเพื่อนๆ จ๋าเนี่ย อันนี้ต้นตำแยค่ะ ต้องระวังนะคะ นี่ต้นตำแย ไปโดนเขาคันมากเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ต้องระวังนะคะ นี่ ต้นตำแยนี่ <laughs> ไปโดนเขาคันมากเลย นี่ โอ้ย เขาเพิ่งแตกอ่อนๆ นี่ นี่ค่ะ อ่อนๆ มากเลย ดูค่ะ นี่ ดูค่ะ ขึ้นนี่ อยู่ในป่านี่ <laughs> ป่าละเมาะนี่ นี่